พี่น้องสวัสดีค่ะ กินข้าวแลง ข้าวแลงข่อยเด้อเนี่ยพี่น้อง ที่แม่ป้าเราบ่เฮ็ดหยังเราเฮ็ดแต่อ่อมปลาว่าซั่นอัน ไปอัน จังหันมื้ออื่นว่าซั่นจ้า ห่วงแต่ท้องคอ <laughs> ข่อยไปหาหมอมาพี่น้องข่อยก็ได้สุกี้ที่แรกข่อยอยากกินนั่น ก๋วยเตี๋ยว บ่มีมีสุกี้ร้านอาหารตามสั่งอยู่กับบ้านตุข่อยนี่แหละค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านข่อยนี่แหละอืม สุกี้ทะเลรวม รวมทะเลรวม หกสิบบาทนะพี่น้อง อืม ยายจอกจะเป็นหยังคือได้ไปหาหมอยายจอกหูบ่ได้ยินจ้ะ ก็ได้ไปไปหาหมอ หูบ่ได้ยินอะไรเป็นหยังทุกคนแก่นคือได้ไปฮอดอัน ชัยภูมิ ไปชัยภูมิเพราะว่าเขาสิตั้งใจไปคลินิกเด้พี่น้องเขาบ่ได้ตั้งใจว่าเขาสิไปอัน เขาบ่ได้ตั้งใจว่าเขาสิไปไอ ไปโรงพยาบาลเด้ มันนี่หูเขาบ่ได้ยินอันเขาหมอหูนั่นเพิ่นคลินิกกันเพิ่นว่าบ่ได้ยินเพิ่นก็เขียนใบส่งให้ข่อยไปเลยให้ไปโรงพยาบาลด่วนว่าซั่นว่า ข่อยก็เลยได้ไปโรงพยาบาลชัยภูมิจ้ะ อืม จักว่ามันหยังซักสูงซักผ้าดอกพี่น้องที่จริงอยู่บางคนนี่ก็หลายเด้คลินิกหูแต่ว่าข่อยเฮิงเป็นหยังคือไปแล่นไปฮอดชัยภูมิพุ่นข่อยก็บ่เข้าใจข่อยคือกันเด้ อืม เล็กน้อยมันมาเอาบักม่วงล่น บักม่วงล่นหลายหลายบักม่วงอันสามฤดู แตกสวดสวด <laughs> เก็บมาเอาบักม่วงล่นอยู่ในสวนจ้ะ ข้อยก็บ่เข้าใจข่อยคือกันเด้ข่อยก็ไปฮอดชัยภูมิพุ่นพี่น้อง สรุปแล้วข่อยยายจอกเป็นคนหูตึง บ่ได้หนวกเด้ค่ะแต่ว่าหูตึง ถ้าหนวกเนี่ยคือจิบ่ได้ยินเลย มา มากินสุกี้ของข่อย ข่อยบอกง่ายนึง ให้แม่ป้าว่าแล่นไปฮอดปกติข่อยแล่นไปหุ่นไปพี่ข่อยสิกินมาให้มันอิ่มท้องจังซี้นะ อันข่อยไปไปหยังก็สร้างอันข่อยไปข้ามจังหวัดจังซี้ ข่อยสิกินจนอิ่มท้อง มันนี่คนขับรถลุงคนขับรถแล้วสิคร้านจอดว่าซั่นแล้วเลยบ่จอดให้ข่อย ข่อยก็เลยต้องได้มากินอยู่บ้านจ้ะ <laughs> มากินสุกี้นำกัน ฮ้อนๆแซ่บๆจังซั่นล่ะค่ะบ่มีคนถามดอกเท่าใดดอกข่อยก็ตอบไปจั่งซั้นล่ะอืมแต่เพียพวกเจ้าถามข่อย ขอบคุณค่ะ